รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอ ให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอ รักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
ถ้าพูดถึงตั๋วเมืองค่ะพี่เก๋ก็ต้องนึกถึงที่นี่เลยค่ะบ้านตั๋วเมืองคุ้มเกล้า
โอ้โฮที่นี่เลยใช่ไหมคะโอ้โฮสวยมากเลยอะนี่คือลวดลายของตั๋วเมืองใช่ไหมเนี่ยแต่ถ้าหากว่าพูดถึงตั๋วเมืองก็ต้องนึกถึงพ่อหนานโชติใช่ไหมคะที่จังหวัดน่าน
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยพี่เก๋
ได้ยินมาว่าเสียงร่ำลือในเรื่องของความเป็นปราชญ์ด้านตั๋วเมืองเนี่ยท่านเป็นผู้ที่คร่ำหวอดมากเลยนะ
ใช่แล้วไม่ได้แค่ดังในหมู่คนน่านนะหรือว่าในจังหวัดน่านนะแต่ว่าในโลกโซเชียลน่ะ search ชื่อพ่อหนานโชติก็จะเห็นเลยบ้านตั๋วเมืองคุ้มเกล้าตั๋วเมืองเต็มไปหมด
โอ้โฮแบบนี้ส่วนตัวพี่เองเนี่ยไม่มีข้อมูลมาก่อนอยากรู้แล้วค่ะแบบเบื้องลึกเบื้องหลังความเป็นมาของตั๋วเมืองเนี่ยจะมีที่มาที่ไปยังไงแก้มพาไปหน่อยได้ไหมล่ะ
อืม ได้เลยค่ะ แล้วพี่เก๋รู้ไหมคะว่าพ่อหนานเนี่ยเขามีใจรักในเรื่องของตั๋วเมืองมากๆจนเปลี่ยนบ้านที่อยู่อาศัยของตัวเองเนี่ยให้เป็นที่นี่ค่ะบ้านตั๋วเมืองคุ้มเกล้า
โอ้โฮสุดยอดมากเลยค่ะ
อืมไปกันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเมืองไทยดีดีวันนี้มาที่ไหนเอ่ย
เมืองไทยดีดี วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนออา
นออา
ไม้เอกนอหนู น่าน
นานไปค่ะ <laughs> น่านนั่นเองน่านเนี่ยขึ้นชื่อได้หรือว่าเป็นจังหวัดแห่ง
นานขอโทษค่ะ น่าน ค่ะ
slow life ใช้วิถีชีวิตแบบ slow life จริงๆเรื่องขอ่งการท่องเที่ยวมาเป็นอันดับหนึ่งเลย
ใช่ ใช อันดับหนึ่ง
ลิงแบบ Green Season High Season ต้องมา
ต้องมาน่าน
มีที่ไหนบ้างนะวัดภูมินทร์
นี่พิพิธภัณฑ์พระเกิดแนะนำมาก
โอ้ยมีที่หออัตลักษณ์น่านนครอีกด้วย
อุ้ยอันนี้ พูดแล้วขนลุก
มีศิลปะวัฒนธรรมให้เราเนี่ยได้มาเรียนรู้เยอะแยะมากมาย
ใช่ เขาเก็บหลายอย่างมาก
มา ถูกต้องและที่สำคัญนะคะไม่ได้มาท่องเที่ยวในเชิงของกระตุ้นเศรษฐกิจเท่านั้นแต่เรายังสามารถมาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดน่านในเชิงของการเรียนรู้ได้อีกด้วย
ค่ะ ได้อีกด้วย เรื่องของการเรียนรู้พูดไปแล้วก็ดูน่าเบื่อจังเลยเรียนอีกละ
เออใช่เรียนอีกละ
เรียนมาหลายปีละ
เออเรียนอะไรดีล่ะ
เรียนอะไรดีล่ะเรียนเรื่องนี้เพราะว่าสังเกตเห็นแล้วว่าที่เมืองน่านเนี่ยเขาจะมีการอนุรักษ์
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
อักษรล้านนา
โอ้โหนี่การเรียนรู้อักษรล้านนาไม่ใช่เป็นเรื่องน่าเบื่ออีกต่อไป
ใช่ ไม่เคยน่าเบื่อนะ
อา
แค่เราเห็นตัวหนังสือที่มันเป็นหนังสือตัวหนังสือที่เราอ่านไม่ออกอะ
อื ม
เรารู้สึกขลังนะ
จริงเหรออ่านไม่ออกนี่รู้สึกขลังเลยใช่ไหม
ใช่ ไม่เพราะว่าตัวหนังสือล้านนามันมีความโค้งมีความอะไรอ่านไม่ออกแต่เรารู้สึก
ถูกต้อง ไม่ใช่แค่เป็นเรื่องของการอนุรักษ์เท่านั้นแต่มันยังเป็นเรื่องของงานศิลปะอีกด้วยค่ะคุณผู้ช่มแน่นอนว่าในวันนี้เต็มอิ่มจุใจ
อืม ใช
กับทั้งรายการเลยในรายการเมืองไทยดีๆในประเด็นเรื่องของตั๋วเมืองค่ะ
ใช่ ค่ะ ตั๋วเมือง
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับ
ะ วันนี้ดีใจมากเลยอ่ะ
เราได้เจอกับ
อืม
บรมครูปราชญ์
อ๋อ
อืม
ที่สำคัญของคำว่าอักษรล้านนา
อ๋อ เออนี่แหละคือที่สุดจริงๆ
พูดถึงอักษรล้านนาที่น่านก็ต้องนึกถึงป้อหนานโชติ
ค่ะ ใช่แล้วถือได้ว่า
อืม
เป็นที่สุดของที่สุดศูนย์รวมการเรียนรู้
แม่น
ใช่ครับ
ภาษาอักษรล้านนาของ
ใช่
ใช่
จังหวัดน่านเลยที่นี่เลย
ใช่ใช่
ใช่
ใช่ครับ
ทีนี้ถามถึงเรื่องที่มาที่ไปหน่อยเราอยากรู้
ใช่
ว่าเป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องของอักษรล้านนาได้ยังไงมันเริ่มต้นมายังไงคะ
ใช่ ใช่
อ๋อตอนแรกเนาะคือผมเป็น เขาเรียกทำงานจิตรกรฝาผนัง
อ๋อ
อ๋
วาดภาพตาม
ค่ะ
อ
ฝาผนังในโบสถ์ในวัดต่าง
ค่ะ
ค่ะ
ๆก็ไปก็ได้เห็นใบลานล้านนาอย่างเงี้ย
อืม
อืม
บางครั้งมันทิ้งเรี่ยราดหรือว่าอยู่ในตู้อย่างเงี้ย
อ
ค่ะ
แต่ไม่มีใครไม่สนใจ
ืม
ผมก็เลยไป ศึกษาไปอบรมไปเรียนกับพ่อครูอีกทีนึง
อ
อื
อ่า
ืม
ม
คืออยากจะรู้ อยากจะถ่ายทอดว่า ไอ้แต่ละอักษรแต่ละอักขระเนี่ยมันอ่านว่ายังไงเพราะมันมี
ค่ะ
รวม
ใช่
แหล่งรวมความรู้อะ
อ
อ
ที่คนื
ื ม
ม
ไม่รู้เนี่ยเขาอ่านไม่ได้ใช่ไหมเขาก็ไม่รู้ว่าเนี่ยอักษรเนี่ย มันมียังไงมายังไงอย่างเงี้ย
อ๋อเข้าใจแล้ว คือพ่อหนานเขาเริ่มจากสิ่งที่เขาอยากรู้ก่อน
อยากรู้ก่อน
ใช่ต้องอยากรู้ก่อนมีใจก่อน
มีใจที่แบบว่าเห็นปุ๊บแล้วเห็นคุณค่า
ใจก่อน เห็นคุณค่า
และอยากรู้ว่าในเนี่ยในใบลานเนี่ย
มันเขียนว่าอะไร
มันเขียนว่าอะไร
มันเป็นแหล่งรวมความรู้
อยากรู้ จริงเหรอคะมันเป็น
อืม
ใช่
เรื่องราวอะไรบ้างคะในใบลาน
ก็มีพวกอะไรนะตำรายา
อ๋อ
ตำรายาคือมีใบลานในวัดเนี่ยเหรอคะมีตำรายา
ตำรายา ในวัดเนี่ยตำรายาด้วย
อื
ค่ะ
ม
มีไอ้คาถาด้วยพวก
อืม
อืม
ยันต์พวกคาถา
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายอืม
ปัดเป่า มีเรื่องราวต่างๆในอดีตที่เขาเมื่อก่อนเขาไม่มีไอ้ที่บันทึกไว้ไงเขาก็จะบันทึกมาไว้
เขียนเอาไว้ ค่ะ
เขียนไว้ในใบ
ไอ้ท้ายทำอย่างเงี้ย
อ๋
ลาน
ท้ายทำใบลานเนี่ย
อ
อืม
ทีนี้ถ้าอยากจะเรียนเราจะเริ่มว่ายังไงบ้างถ้า
ผมเชื่อเลย
ใช
เวลาอยากจะเข้ามาทำเวิร์กช็อปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
่
แล้วก็จะให้ นักท่องเที่ยวเรียนรู้ก่อนว่าการเปรียบเทียบอักษรเนาะ
อืม
ค่ะ
มี ถ้าภาษากลางภาษาไทยก็ว่าตัวกอไก่ขอไข่นะ
ค่ะ
ทางเหนือเขามันเป็นตัวมันมีสระอะเนาะตัว
อืม
ค่ะ
กะ
อา
กะคะกะคะงะอย่างเงี้ย
อา
อันนี้คือ basic ที่เราจะได้เรียนเริ่มแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่เดิมมันจะมีแค่33ตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
ภาษาล้านนานะ
อ๋อไม่ได้มี 44
ไม่ได้มี14 ตัว
ไม่มี
อ๋อมี
มันจะมีแค่
อ๋อ
33ตัว
มันก็รากเหง้ามันก็จากภาษาบาลีเหมือนกัน
ค่ะแล้วเวลาออกเสียงออกเสียงยังไงหรือเวลาเขียนเขียนยังไงคะหรือต้องใช้คำซ้ำหรือพยัญชนะตัวซ้ำ
อืม
มันสามารถซ้ำได้
อ
อ๋อแต่มันอืยู่ที่การออกเสียงอีกทีหนึ่งเหรอ
ม
การ
คะ
อ
ออกเสียงอีกที
โอ้
ืม
อา
บางครั้งอักษรตัวเดียวเนี่ย สามารถเหมือนเขียนว่าร่ำรวยอย่างเนี้ย
ค่ะ
รอเรือตัวเดียวแต่เขียน ใช้ได้สองคำ
อา
อืม
อย่างเงี้ยคือคำซ้ำ
ค่ะ
เปรียบเทียบว่าสระเอเขียนว่ายังไงกอไก่เขียนว่ายังไงตัวกะ
อาเปรียบเทียบตัวนี้เลยแล้วก็ลอง
คือ
เปรียบเทียบแล้วก็มาลอง
เขียนด
อ๋อ
เขียนู
เหมือนเราเรียนพิเศษภาษาไทยเลยนะเหมือนเราเรียนพิเศษตาม
เออ
มัน
อารมณ์ประมาณนั้น
ติวเตอร์อ่ะเออ
คำบางคำมันจะไออักษรบางอักษรเนี่ย มันจะเปลี่ยนตัวอีกเขียนได้สองแบบ
อ
โอ้โ
ถ้า
า
ห
ตัวนำเขียนอีกแบบหนึ่งตัวสะกดเขียนอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ๋อ
จะไม่เขียนเหมือนกัน
เหรอคะ
นี่ความพิเศษของอักษรล้านนา
โอ
นี่คือ
เห็นไหม
คนละ pattern กับภาษาไทย
้
มันดิ้นกันเลย
เลย
อื
อย่างเนี้ยสมมติว่าเขียนคำว่าผมเอาน่านดีกว่าเนาะเขียนคำว่าน่าน
ม อาคำว่าน่านก็ได้ค่ะ
ค่ะคำว่า
เนาะ
น่านค่ะน่าน
น่าน
น่านอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยครับ เนี่ยตัวนี้จะมีสระอาอยู่ในตัวอักษรนะ
อ๋อ
อ๋อตัวเดียวอย่างงี้เห
เลยเหรอคะ
เนี่ยตัวเดียวเนี่ย
รอคะ
<laughs> ตรงไหน
มีพิเศษไหม
นี่เหรอคะ
เนี่ยเขาเรียกว่าตัวนา
อ๋อ
อ๋อคือถ้าเป็นเราอ่ะกอไก่ก็คือกอไก่แล้วไปใส่สระแทนแต่
อา ใช
มีตัวเดียวนะแต่ว่า
ของเขาคือ่ ตัวเดียวอ่านว่า
มัน
พยัญชนะ
นา
เนาะ
ตัวสระอยู่ใน
เลย
ตัวนะตัวนะตัวนอนหนูจะอีกแบบหนึ่ง
เดียวกัน ค่ะๆเขียนยังไง
จะไม่มีหยัก
อืม
อาเขียนยังไงคะ
คือนอนหนูจะไม่มีหยักเนี้ยตัวนะตัวนะจะไม่มีหยัก
อ๋ออันนี้คือนะอันนี้คือนา
นะมีนา
อ
อ๋อ
ื
ถ้าเป็นตัวตามหรือตัวสะกดก็จะเปลี่ยนรูปอีกตัวนอหนูนี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอคะอ้อ
เปลี่ยน ได้สองแบบคือว่า มีไม้เอกอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเหนือก็ไม่เยาะ
ไม่เยอะ
เยาะไอ้น้อยใหญ่
เยอะอ้อยอ๋อ
เยาะไอ้น้อยนึง
ค่ะค่ะอา
นี่ก็จะเปลี่ยนรูปเนี่ยนอหนูตัวนี้เปลี่ยนรูปเป็นหางเขาเรียกใช้พยัญชนะหาง
เป็นค่ะ
นี่อ่านว่าน่านละ
อ๋อนี่ก็อ่านว่าน่านแล้วเพราะนี่
น่าแล้ว
ใช่
คือนา
หน้าเอกหน้าเนี่ยนอหนู
ไม้เอกแล้วก็สะกด
นอหนู
ตัวนะน่านอูย่างเงี้ย
นอหน อ๋อ
อยากจะถ่ายทอดเนาะอยากจะถ่ายทอด
อืม
ให้ ไม่ใช่ว่าคนในน่านคนต่างจังหวัดคนเขา ก็รู้ต่อกันมาอย่างเงี้ย
อืม
คนที่มีใจรักในอักษรเนี่ย
ค่ะค่ะ
อืม
ก็มาเรียนรู้
อืม
ก็จะสอนให้แจกแบบ
อืม อืม
อาจจะไม่ได้เต็มร้อยใช่ไหมก็เขียนแค่ว่าเขียนชื่อตัวเองได้ก็
ค่ะ
อื
พอแล้วอย่างเงี้ยให้รู้
ม
อืม
ว่าเขียนชื่อตัวเองได้ก็เป็นการถ่ายทอดเป็นการอนุรักษ์อย่างหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
อืมค่ะ
สืบสานต่อยอดในแบบของเราแค่
ใช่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 
อืม
เราเห็นลูกศิษย์หน้าใหม่ๆเข้ามาเรียนรู้เนี่ย
ใช่ใช่
อืม
แล้วเขาเขียนแค่ชื่อของเขาได้เนี่ยก็
ใช่
ก็ภูมิใจ
ภูมิใจแล้วนะ
ใช่ใช่คนภูมิใจมากเลย
แล้วเนาะ
ค่ะ
ไม่เคยตั้งแต่เกิดไม่เคยมีชื่อของเป็นภาษาล้านนาอย่างเงี้ย
มีสักครั้งหนึ่งใน
อืม
มีครั้งหนึ่งใน
ชีวิตก็มาหาพ่อหนาน
อืม
ชีวิต
โชติได้ที่จังหวัดน่านนะคะ
ใช
อื
โอ้โหวันนี้
่
ม
ทางรายการเมืองไทยดีๆต้องขอบคุณพ่อหนานโชติจริงๆค่ะ
ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
ใช่
ที่เปิดบ้านเปิดศูนย์เรียนรู้ให้ทางทีมงานรายการเมืองไทยดีๆแล้วก็พาคุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาสัมผัสในบรรยากาศนี้ขอบคุณ
ครับ
ใช่ขอบคุณมากเลยขอบคุณค่ะ
มากจริงๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
แล้วที่บ้านตั๋วเมืองคุ้มเกล้าที่นี่นะคะเขาไม่ได้มีแค่เรื่องของการสอนตั๋วเมืองแบบเหมือนหลักสูตรทั่วๆไปเท่านั้นนะคะแต่ว่ายังมีภาคปฏิบัติอีกด้วย
ใช่ค่ะพี่เก๋เพราะว่าความเป็นศิลปินของพ่อหนานเนี่ยเขาใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์มารวมกันก็คือจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการเพ้นท์กระเป๋าด้วยพู่กันหรือการปั้นแป้งขึ้นกระดานเป็นป้ายชื่อเป็นตั๋วเมืองเลย
โอ้โฮสุดยอดมากๆแบบนี้เราอยากจะขอทำกิจกรรมด้วยเนี่ยได้ไหมเนี่ย
อุ๊ยได้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าน้องแก้มเนี่ยเตรียมตัวเตรียมใจมาอย่างดีเลย
โอ้โฮพอได้มาทำกิจกรรมในการเพ้นท์ตั๋วเมืองลงกระเป๋า ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่ามีมนต์ขลังจริงๆอะแก้มรู้สึกเหมือนพี่ไหม
หนูอะรู้สึกเหมือนพี่เก๋เลยหนูรู้สึกว่าตอนที่เราตวัดพู่กันอะถึงเราจะเก้ๆกังๆ
อืม
ไม่ได้แบบทำได้ smooth มากแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเรากำลังอนุรักษ์สิ่งดีงามของบ้านเราไว้อยู่
นี่แหละที่เขาบอกว่าเป็นการอนุรักษ์ต่อยอดอย่างสร้างสรรค์เป็นด้านของศิลปวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าจริงๆเนาะ
ใช่ค่ะแต่แก้มแอบเห็นว่าตอนที่พี่เก๋กำลังวาดกระเป๋าอะคือม้วนเดียวจบเลยนะคือคล่องแคล่วมาก
แน่นอนอยู่แล้วคนมีศาสตร์และศิลป์ในตัว
ๆว้าย แล้วพี่เก๋รู้ไหมว่าที่เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่เรานะที่มาเรียนอ่ะเขาเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวหรือใครก็ตามที่สนใจในเรื่องของตั๋วเมืองเนี่ยสามารถมาเรียนแล้วก็ทำกิจกรรมแบบเราได้ด้วย
อืม โอ้โฮแบบนี้เป็นการอนุรักษ์ต่อยอดอย่างสร้างสรรค์ในวงกว้างเลยนะเนี่ยไม่ใช่แค่เราใช่ไหมซึ่งบรรยากาศในการเรียนน่าจะอบอุ่นมากแน่ๆเลยอะเพราะว่าทุกคนก็เหมือนกับได้มาเปิดโลกแห่งการเรียนตั๋วเมืองเหมือนครั้ง่แรกในชีวิตครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้มาสัมผัสกับตั๋วเมืองด้วยตัวเอง
อืมใช่ค่ะพี่เก๋ ใช อืมใช่เลยค่ะพี่เก๋
ก็มีความรู้สึกว่า ดีใจ เพราะว่าเห็นว่า ฟื้นฟูทางกิจกรรมทาง ของมะเก่าเนาะฟื้นฟูทาง ว่าเราได้รู้ว่าตัวเมืองน่ะ มันอ่านว่ายังไงเขียนว่ายังไง เพราะซึ่งเราไม่รู้เห็นแต่พระเขาเทศ แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาอ่านจริงหรือเปล่าวันนี้ก็เพิ่งมารู้ก็รู้สึกดีใจ ต้องขอขอบคุณโครงการด้วย
ก็ดีมากเลยจะเป็นการอนุรักษ์ ไว้สืบลูกหลานต่อไปค่ะเดี๋ยวเราถ้าเราสามารถถ่ายทอดได้เราก็ต้องมาฝึก แล้วก็ เรื่องการทำสมาธิและก็การที่เราจะต้องมาเรียนรู้ในการเรื่องของการเขียน
ตัวอักษรมันมีความสวยงาม แล้วก็มีเสน่ห์ของตัวมันเองครับ อยากให้ อนุรักษ์ไว้ อยากให้แบบ พัฒนา อยากให้คนรุ่นใหม่นั้นรู้เกี่ยวกับตัวอักษรของล้านนาครับ
โอ้โฮต้องบอกว่าความรู้สึกของคนที่เข้าร่วมกิจกรรมเขียนตั๋วเมืองหรือว่าปั้นแป้งขึ้นกระดานเป็นตั๋วเมืองเนี่ยไม่ต่างจากเราเลยนะนอกเหนือจากความรู้สึกว่าภาคภูมิใจดีใจครั้งหนึ่งในชีวิตแล้ว
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่ทรงคุณค่าในเรื่องของการต่อยอดอย่างสร้างสรรค์จริงๆ
ใช่ คือนักท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลย อันนี้คือแบบไปคุยมานอกรอบ เขาบอกว่าสนุก แล้วก็ได้รู้สึกว่าเหมือนรู้สึกเหมือนแก้มเลยคือได้รู้สึกว่าอนุรักษ์ของดีบ้านเราไว้จริงๆ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคือผลงานของพวกเราที่ได้ทำกิจกรรมตั๋วเมืองล้านนาค่ะเป็นไงสวยไหมสวยไหม
โอ้โฮ สวยแล้วคือเพ้นกระเป๋าชอบไงเราชอบงานศิลปะอยู่แล้วขอถามก่อนพี่เก๋เขียนว่าอะไรคะ
อา ค่ะ อันนี้เหรอเขียนชื่อจริงค่ะสมสกุลเป็นไงสวยไหมสวยไหม
อุ๊ยสวยเล่นงานยาก
อา แน่นอน
แต่ว่าแอบเห็นว่าใช้เวลานิดเดียวนะ
<laughs> แล้วของน้องแก้มล่ะคะเขียนว่าอะไร
ของหนูเขียนคำว่าแข
ทำไมต้องเป็นแขล่ะ
แก้มแขไง
อ๋อ
เออ
เอาคำสร้อยของชื่อเล่นมา
ใช่และนี่ขนาดเขียนสั้นๆนะ
ใช้เวลาเท่าไหร่
ครึ่งชั่วโมง
โอ้โฮเอาล่ะค่ะคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเวิร์กช็อปดีมากๆเลยนะคะที่อยากจะให้คุณผู้ชมค่ะได้มาลองสัมผัสที่นี่เลยนะคะตั๋วเมือง
ค่ะ บ้านตั๋วเมืองคุ้มเกล้า
คุ้มเกล้าของพ่อหนานโชติดีมากจริงๆค่ะ
สนุกมากได้อะไรมากกว่า
ใช่
ที่เราคิดอีกอะ
ใช่แล้วอะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะคุณผู้ชมเรามาเรียนรู้เรื่องของตั๋วเมือง
ค่ะ ค่ะ
ให้รู้ลึกรู้จริงรู้ถึงแก่นไปเลย
ถึงแก่นเลย
ถูกต้องอย่ารอช้าเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมรวมถึงน้องแก้มนะไปอีกที่หนึ่ง
อืม ไปไหนคะ
พิพิธภัณฑ์ชุมชนบ้านพระเกิดค่ะไปกันเลยค่ะ
อื ม ไป
ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วค่ะที่พิพิธภัณฑ์ชุมชนบ้านพระเกิดิที่แห่งนี้นะคะรวบรวมค่ะตั๋วเมืองภาษาล้านนาบนใบลานเป็นคัมภีร์เนี่ยืเยอะแยะมากมายเลยนะ
บ้านพระเก ด อ ม เป็นในพิพิธภัณฑ์ทั้งหมดเลย
ถูกต้องและที่สำคัญนะคะเป็นอะไรที่ต้องบอกคุณผู้ชมที่ชมรายการเมืองไทยดีๆว่าทรงคุณค่ามากจริงๆและวันนี้ค่ะคนที่จะให้ข้อมูลสุด
ค่ะ อืม
Exclusive เกี่ยวกับตั๋วเมืองภาษาล้านนาให้กับเราในวันนี้ก็คือ
ค่ะ อาจารย์สมเจตวิมลเกษม
เอาเป็นว่าอย่ารอช้าไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ
อาจารย์สมเจตค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญครับ
วันนี้ขออนุญาตค่ะมาบุกถึงที่พิพิธภัณฑ์ชุมชนบ้านพระเกิด
ใช่ครับ ได้ครับ
ขออนุญาตเข้าไปได้เลยนะคะ
เข้าไปเลย
เข้ามาได้เลยครับ
โอเค
โอเค
ครับผม
ที่นี่มีเรื่องเกี่ยวกับงานศิลปะ สะท้อนเรื่องของวัฒนธรรมเยอะแยะมากมายเลยมีอะไรยังไงบ้างคะ
อืม
ครับ
อาจารย์ค่ะ
โชคดีที่บ้านพระเกิดนั้น อดีตเขาเป็นเชื้อสายเจ้าผู้ครองนคร เพราะฉะนั้น
อื ม
ของที่มีค่าอะไรเนี่ยมากมายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ของบางอย่างนั้น เป็นชิ้นเยี่ยมจริงๆ
ค่ะ
ซึ่งพิพิธภัณฑ์ก็ยังไม่มี นะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นเราเห็นในหีบทำหีบอะไรต่างๆ ก็เป็นหลายร้อยปีมาละต้องขอบพระคุณคนโบราณที่ทำหีบอันนี้มันถึงเหลือใบลานให้ลูกหลานได้
ค่ะ เลยนะคะ อ๋อ
สืบสาน
อ่
หีบทำนี้
ได้ศึกษา
า
เพราะว่าใบลานที่จานแต่อดีตเนี่ยนับ
คือใส่
เก่าสุดของวัดนี้ 400 กว่าปีนะครับ
ค่ะ
ครับผม
อืม
ก็อย่างน้อยก็บ่งบอกว่าน่านเนี่ยอายุเขา 700-800 ปีมีหลักฐานทางจารึกมาตลอด
อ๋
อื
นะครับ
ม
อค่ะ
นะไม่ว่าจารึกคำปู่สบทที่พิพิธภัณฑ์น่าน
ค่ะ
ค่ะ
พ่อสุโขทัยทำสนธิสัญญากับน่านนี่อยู่2หลัก
ค่ะ
จารึกคำปู่สบท76 กับ54 จารึกขุนจิตขุนจอดนะครับ
อ๋อ
อันนั้นก็ถือเป็น
ค่ะ
หลักฐานชิ้นเยี่ยมของน่าน
ค่ะโอ้โห
ทีนี้
ในส่วนของห้องกระจกนี้ล่ะคะอาจารย์
ในห้องกระจกนี้เราเก็บเอกสารสำคัญไว้เพื่อที่จะให้เห็นถึงภูมิปัญญาคนโบราณ เพราะกว่าจะจานได้แต่ละตัวอักษร
ค่ะ อืม
ยากตั้งแต่เตรียมใบลานละ
ค่ะ
ค่ะ
ใบลานนี่กว่าจะตัดจากใบลานมาคัดเอามาต้ม
อืม
ตาก แล้วก็ทำให้เหยียดตรงเนี่ยใช้เวลาประมาณ 6 เดือนหรือ 1 ปี กว่าจะได้ใบลานมาใช้ใช่ครับนะครับ
แต่ละ
ใบลาน
แล้วก็
แต่ละชุดนี่อายุเท่าไหร่แล้วคะอาจารย์
ครับผม เนี่ยเราเข้ามาเนี่ยอายุที่มากสุดเนี่ยโดยมากเฉลี่ยก็200 ปีขึ้น
200 ปี
200 ปี
แต่ฉ
โอ้โห
บับนี้พิเศษหน่อย 400 กว่าปี
ฉบับนี้เลยเหรอคะ
นะครับ ครับผม ฉบับนี้เป็น
เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับอะไรคะเนื้อหาในใบลาน
วินัย ปิฎกะ นะครับ จิตตีปกรณ์ก็หมายความว่า วินัยของสงฆ์ข้อห้ามของสงฆ์ต่างๆซึ่งพระสงฆ์ในศีล227เนาะ
อื ม
ค่ะ
ทำนี้ก็ปาจิตตีมีอะไรบ้างผิดเล็กผิดน้อยเนี่ยต้องปลงอาบัติทั้งนั้น
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ขั้นปาราชิก
อืม
ซึ่งเขาจะละเอียดหมดเลยที่บอกกฎเกณฑ์อะไรต่างๆ400กว่าปีเนี่ยเขารักษาไว้อย่างดีอยู่
โอ้โฮยังคงสภาพ
โอ้โฮ
นะครับ
ดีอยู่เลยนะคะเนี่ย
ครับผม
เนื้อหาด้านในยังชัดเจนอยู่ไหมคะ
ชัดเจนครับชัดเจนครับตัวอักษรพวกนี้
ว้า ว
ถ้าลองตียุคคร่าวๆค่ะ400ปีคือช่วงประมาณไหนคะ
แล้วก็ ช่วงอันนี้ก็อยุธยาช่วงกลางก่อนเสียกรุงครั้งที่สองนะฮะ
โอ้
โอ้โฮ
2310 เสียใช่ไหมฮะอันนี้เข้าจาน2064
ค่ะ
อ
โอ้ทรงคุณค่าอายุยืนมาก
ืม
2164 ครับผม
อายุนาวนานมากจริงๆ
เป็น
ครับผม
อุ๊ยเป็นบุญ
บุญตาที่ได้เห็นจริงๆอะ
ใช่
เนี่ยเข้า
ตอนเนี้ย
ค่ะ
มาดู
ค่ะ
สุดยอดมาก
ด้านในนิดหน่อยนี่ก็ได้นะครับ
ค่ะ
อืม
ในกว่าจะได้อันแต่ที่สุดยอดนั้นก็คือมหาเวสสันตระนะครับคือเวสสันดรชาดกซึ่งมี
ค่ะ
แต่ตรงนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งบาลีอภิธรรมา
อืม
นี่จศ1123นี่ก็
อืม
200-300 ปีเหมือนกันต้องขอบคุณ แหล่งสถานศึกษาหรือวัดของเมืองน่าน
ค่ะ
ที่สามารถรักษาโบราณสถานของน่านเช่นวัดแช่แห้งวัดช้างค้ำ
อืม
500-600 ปีผ่านมาเนี้ยก็ยังเป็นวัดอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมืองน่านจึงเป็นเมืองเก่าที่มีชีวิตด้วยเหตุนี้
อื
อื
และ
ม
ม
ปัจจุบันเราก็เติมคำว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์ขึ้นไปด้วย
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็นทุนทางปัญญาที่เราเรียกกัน
ค่
ค่ะ
และพูดง่ายมันก็คืออัตลักษณ์ของน่านอัตลักษณ์ของภาคเหนือเรา
ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
และก็เป็นอัตลักษณ์ของชาติด้วย
โอ้กัน
เดี๋ยวเราไปดูห้องใบลานกันนะครับ
โอเค ไปดูกันเลยค่ะ
ครับห้องนี้จะเป็นห้องภูมิปัญญาของเมืองน่านเรานะผมถือว่าเป็นห้อง
อ๋อค่ะ
คลังวิชาความรู้ของเมืองน่านในอดีต
อื ม
นะครับ
ขออนุญาตเข้าไปดูหน่อยแล้วกันนะคะ
เชิญนะครับ ครับผม ครับผมเพราะเป็นที่เก็บคัมภีร์ใบลานของวัดเนี่ย
โอ้โฮ
นะครับ 2,000 กว่าผูกนะครับ
2,000 กว่า
2,000 กว่าผูก
ครับผมหลายร้อยเรื่องเลยนะครับนี่
โอ้โฮมีเรื่องอะไรบ้างคะอาจารย์
แล้วเขาจะแบ่งหมวดหมู่เป็น21หมวดหมู่
อื
หรือ21 หมวดหมู่เพื่อให้ง่ายต่อการกดว่าถ้าอยู่ในหีบลักษณะเมื่อกี้เนี่ย
ม ค่ะ
มันค้นออกมาหาค่อนข้างยาก
อื
แต่อย่างนี้เราเก็บเป็นระเบียบแล้วถ้ารหัสสีเนี่ยเราถ้าสีขาวเนี่ยไม่ถ่ายนะครับอายุยัง
ม ค่ะ
เนี่ย ไม่ถึงเกณฑ์ที่เราตั้งไว้
ยังใหม่อยู่อา
ครับเธออาจจะจานขึ้นใหม่ก็แล้วแต่ถ้าเราใส่แท็กสีส้มหรือสีแดงเนี่ยหมายความว่าอายุ150
ค่ะ สีส้มสีแดง
ปีขึ้น
โอ้โฮแล้วเยอะด้วยนะคะ <chuckles> เยอะมากค่ะ
นะครับที่เราจะต้องทาย ครับผม แบบหมดนะตำนานพุทธศาสนานิยายนิทานเรามีหมดนะครับตำนานเมืองราชวงศ์อันนี้ก็มีพงศาวดารน่านฉบับวัดพระเกิดอยู่
อืม ค่ะ โอ้โ
อื
นะครับ
ม
ฮ
อันนี้ก็เป็นตำรายาแล้วครับ
นี่ไงนี่ไงตำ
นะครับ
ตำรายา
รายา
ที่เรากำลังปริวัติให้กับกรมการแพทย์แผนไทยกระทรวงสาธารณสุขและก็มูลนิธิ
ค่ะ
โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับที่เขาเห็นความสำคัญของ
ค่ะ อืม
ภูมิปัญญาของชาติเหล่านี้เขามีโครงการที่จะสร้างตำรายาแห่งชาติ
ค่ะ อ๋อ
เสร็จแล้วสมุนไพรเหล่านี้จะได้ต่อยอด
หมายถึงว่าเอาเนื้อหาที่อยู่ในใบลานคือเป็นตั๋วเมืองของจังหวัดน่านที่เรารักษาไว้อยู่นี่แหละ
ใช่ครับ
ถอดออกมาอย่างงี้เหรอ
อ๋อเอาไปแป
เป็นภาษา
คะ
ล
ไทยกลางเพื่อที่จะต่อยอดให้การวิจัย
โอ้
ต่อยอดไปผลิตยาเป็นแคปซูลหรืออะไรมาก็ตามยุคสมัย
แสดงว่าของดีเป็นคลังยาคืออยู่ตรงนี้ด้วยนี่คือจุดเริ่มต้นเลย
ครับ ใช่ครับไม่ใช่เพราะมีแต่เมืองน่านนะครับ
ค่ะ
ทั่วประเทศเรามีหมด
ค่ะ
แต่ข้อสำคัญใครจะรักษาได้ดีกว่ากันแล้วก็จะ
อืม
นำมาลักษณะนี้
อืม
พวกนี้ก็คือสิ่งที่ มีคุณค่าที่ประมาณค่าไม่ได้
ค่ะ
เป็นภูมิปัญญาของชาติเรา
ตำรายา 150ปีบวกๆเลยใช่ไหมคะเนี่ย
บรรพบุรุษ ครับผมส่วนมากก็100 กว่าปีขึ้นนะครับอย่างน้อยก็จากรุ่นสู่รุ่น
อื
อืม
หมอยาเนี่ยเขาก็จะบันทึกจากคุณพ่อเขาจากอะไรมาอาจจะเป็นใบลานรุ่นใหม่ก็ไม่เป็นไรแต่ตัวยาเนี่ยเก่าแน่นอน
ม
ค่ะ
อื
นะครับ
ม
โชคดีที่วัดนี้มีตำรา ยารักษาสัตว์ด้วย
โอ้โฮ
โอ้โห
เนื่องจากน่านเราเนี่ยในอดีตนะครับ
ค่ะ
ช้างม้า
วัวควาย
วัวควายเนี่ยเป็นทรัพย์สมบัติของราชการ
อ๋อ
ค่ะ
กฎหมายอาณาจักรหลักคำที่ครูปริวัติออกมาเนี่ย
ค่ะ
ห้ามมิให้ฆ่าวัวควาย โทษประหารเลยนะครับ
อืม โอ
โอ้โฮ
เพราะว่าเป็นสัตว์ที่ต้องใช้ในราชการสงคราม
้
ค่ะ
แล้วก็ดีใจที่โรงเรียนปริยัติธรรมในจังหวัดน่านเราเนี่ย
ค่ะ
ส่งเสริมให้เรียนภาษาล้านนากัน
โอ้โฮ
ที่ครูคาดหวังก็คือ คงจะไม่สูญสลายไปในรุ่นของเราลูกหลานเมืองน่านก็คงจะสืบสานต่อไปได้อยู่ตราบใดที่ยังมีหลักสูตรแบบเรียนภาษาล้านนาแต่ไงก็ตามส่วนที่มันยังคงเหลืออยู่เนี่ยขอให้ลูกหลานพวกเราเนี่ยได้ตื่นตัวกันแล้วก็นำมาใช้เป็นประโยชน์
ค่ะ
มันคงมีคุณูปการกับชาติเราเป็นอย่างยิ่งในอนาคตนะครับ
ค่ะวันนี้ในรายการเมืองไทยดีๆขอบคุณอาจารย์สมเจตมากๆเลยนะคะที่พา
ค่ะ
ครับผม
ทัวร์พิพิธภัณฑ์ชุมชนบ้านพระเกิดแล้วก็มีข้อมูลความรู้เกี่ยวกับตั๋วเมืองภาษาล้านนาและมีความรู้ต่อยอดในหลากหลายมิติเลยค่ะ
พระเกิดครับผม ใช่
ใช่ค่ะ
เป็นงานทรงคุณค่าจริงๆ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากๆนะค
ขอบพระคุณนะคะ
ครับ ซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองน่านของคนภาคเหนือและของชาติเรา
ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อาจารย์เดชได้สาธิตถึงการจานใบลานสืบสานกรรมวิธีมาตั้งแต่โบราณค่ะซึ่งอาจารย์บอกว่ากว่าจะได้คัมภีร์ใบลานแต่ละใบต้องคัดใบลานแช่น้ำตากแดดทำกันหลายขั้นตอนมากๆเลยค่ะกว่าใบลานนั้นจะพร้อมให้จานหรือว่ากรีดเป็นตั๋วเมืองได้ซึ่งการกรีดหรือว่าจานใบลานนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าต้องใช้ทั้งสมาธิและประสบการณ์ที่สูงเอามากๆขนาดพวกเราสองคนยืนดูอาจารย์เดชจานใบลานยังมองไม่เห็นตัวอักษรที่ใบลานเลยสักตัวค่ะ ในขณะที่อาจารย์เดชนั้นทำการใช้ไม้เหล็กแหลมกรีดเข้าไปที่ใบลานอย่างชำนาญมากๆ กว่าพวกเราจะเห็นตั๋วเมืองบนใบลานอาจารย์ก็ต้องเอาสำลีชุบน้ำสีแล้วเช็ดออก ตัวเม็ดสีจะลงไปในรอยกรีดของใบลานทำให้เราได้เห็นตั๋วเมืองบนใบลานนั่นเองค่ะ วิธีการกว่าจะมาเป็นคัมภีร์ใบลานและสิ่งที่จารึกข้างในพูดได้เลยว่าทรงคุณค่ามากๆ ควรแก่การอนุรักษ์และสืบสานต่อไปจริงๆค่ะ วันนี้พวกเราได้เรียนรู้ แล้วก็ทำความรู้จักกับอักษรธรรมล้านนาหรือว่าตั๋วเมืองกันอย่างเต็มอิ่มจุใจเลยนะคะ พอได้ลงไปสัมผัสกับพี่ๆน้องๆนักท่องเที่ยวที่สนใจตั๋วเมือง และอาจารย์ปราชญ์ด้านตั๋วเมืองหลายท่าน บุคคลที่ยังรักและเห็นคุณค่าในตั๋วเมือง ทำให้ตั๋วเมืองยังคงมีตัวตนในเมืองน่านและยังไม่จางหายไป หากคนรุ่นใหม่ช่วยกันสืบสานและอนุรักษ์เอาไว้ค่ะ
หมดเวลาของรายการเมืองไทยดีดีแล้วค่ะ ตอนต่อไปเมืองไทยดีดีจะพาไปที่ไหน อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ
อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ